สบายดีพี่น้องสบายดีจ้าสบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุขคนมือในอกามีขา่าวดีอีกแล้ว<ด> <laughs> ป้าหักทงังเยอรมันฟัฝากเงินมาใหน้นาะมาช่วยสร้างบ้านสร้างบ้านในฟันนะพี่น้องต้องขอขอบคุณป้าหลายเด้อป้าหักฟังเยอรมันตั้งแต่เริ่มต้นสร้างบ้านจนหอดคุมมือเนี่ยน้องฝืนกดซอ<ด>ย ใส่ไปเรื่อยๆกะเพิ่นผ่านเงินมาเป็นจำนวน1,200งยกโลกะเพิ่นให้สามิงไปตัดแว่นตานื่เพราะว่าเคยเห็นอะไรพี่น้องสามิงิ่นเจ็บตาแล้วกันอันนี้แว่นแว่นตานี่คือแว่นธรรมดาเด้อพี่น้องใส่กันลมใส่กันลมซื่อๆกันลมกันแสงแต่ว่าป้าเพิ่นเห็นก็เลยอยากให้ไปตัดแว่นตาที่มันได้คุณภาพเนาะเพราะว่าสายตานสำคัญมากเลย นอนกนนอนดิ้งดิฉันไหมพี่น้องไหมสบายดิป้าลุงลุกเดี๋ยวค่ะยังดื้อแล้วพี่น้องเด้อก็ตอนนี้กกำลังเตรียมตัวพี่น้องเตรียมตัวเชคเข้าไปตลาดเข้าไปเอาเงินก็อีกจังหน่อยเขาก็เดี๋ยวถ่ายให้น้องนนเพิ่นเพิ่นลินก่อนตอนนี้น้องนอนก็ลินกับลินกับเอื้อยน้องทองสบายดิป้าลุงก็ล่ะ ให<ค>้ให้ยินน้ำไปก่อนจะน่ะติะงชีเข้าไปไ<อ>เข้าไปตลาดก็เข้าไปเอาก็าจะเอาเป็นเงินเกลียบนะใช่ไหมเนาะจะเอาเงินเกลียบเพราะว่าถ้าเอาเป็นเงินอันนั้นมันกระจยชี้ยากเพราะว่าที่บ้านทำม,มันไม่ค่อยมีบอลแรกก็จะเป็นเงินบาทเลยก็ต้องขอขอบคุณป้าอีกหอมหนึ่งเด้อเงินเท่านี้สิแล้วน้ำป้าเนาะน้ำป้าก็ขอขอวยพรให้ป้ากับน้องทราย อยู่ดีแห้งเด้อความเก็บ่ยได้ความไขยยังมีนะไอ้ยังมันคนเยอะสุขภาพเข้มแข็งเด้อาัถนาสินได้คอได้จากนั้นกะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสวยลูก มาทนี้ก,ออกขอแห้คืนไปหาป่าเดร่าเถานอลูกกับ่้ามียังไงยูมีบบแต่คบเฟอนเดราแต่ก็ความาขอแฟงน่กสิเนอะ <c oughs> น้องมิ้นกขอบคุณป้ากับพี่เลรร่าเดจ้าที่คอยเช่อเรียครอบครัวน้องอนุนนป่าอยู่ดีไม่แหงเจ็บจะได้ไข่แม่ดจ้าก่นหอกิ่นเตลอดเดาป้าเพีงพอจอยู่ไกลกันเนาะกีิ่หอมกิเตตลอดอยู่ด,ดีไม่แห้งเดรราขอบคุณป้าเวลาด้วยอนุนด้ลูกอานุนจ้า มันตาลุกำลังลินเด้อพี่น้องเด้อเป็นลินลอดเดี๋ยวปล่อยให้น้องอนวลินกับเอื้อยไปก่อนเพิ่นพอเพิ่นเพิ่นเมื่อยจังเลยจึงจะพาไปเลาะไปเลาะตลาดกันเนาะสื่อรูปองาดม่แม่ใช่ไหมพี่ที้แท็กเมื่อลูกใครเดินนอนเนาะจะกินข้าวด้วยกินแล้ว มาแม่ไอ้ตุลยินล่ะเด้อยากะเอ้ยลมใหญกับขนมันสิใหญ่มาเดือนน่ะตอนนี้เกินเดือนบ่ได้มาดนแล้วว่าสิลงไปลิ้น้ําอ้ายเจ้ากยังบ่ว่าหังจลงไปนงวางกยเนบ่ล่ะอ้ายเจ้าอ้ายกับพ่อจุดทานบ่ล่ะซอนบ่กได้ไปดนลอพี่น้องเดี๋ยวเฮากเริ่ม ิไปแล้วพี่น้องเด็กก้าไปพ่อกันอยู่ตลาดนะเพ่น้องเนาะการระวังเดินทางการอาชีพบระเทศไทยเราะว่าพาน้องนนท์ไปน้องย่านตำทางพอน้องแต่ไปขออนุญาตตัดคลิปไปบอลเข้าแปะเอาเงินเลยรได้เพ่น้องเด็กไปเพ่น้องปะไปพ่อกันอยู่เขาก็ไ,ได้พากันมาหอดห่านเถินแล้วจ้าพี่น้องให้บอกกุ้งบนเข่าไปเอาสอมิงค์กะอุ้มลูกเนอะอุ้มน้องนนท์อยู่ เราทาแป๊บหนึ่งแล้ลูกใช่โดยลูกพัดล้มล,มล,ล,มล,มล้มลูกพังกรลมบ่ฮะพักลมเนาะทาเพาแป๊บหนึ่งหนุ่มพอขับไปเอาเงินก่อนเด้อเราทาแป๊บหนึ่งเหมือนกำลังไหลเงินให้อยู่

ด้วยขอบบ่ดีทุกอยู่13ล้าน500,000ขอบคุณป้าหลายๆเด้อลูกก็ได้มาเอาเงินเลยเด้อเงินหอนเลยเด้อป้าเด้อกันเพากันพาน้องนั่นไปหาซื้อของเล่้นไปซื้อซื้อสุดเนาะแม่ชุดงามๆชุดหนึ่งจองสุด ไปตัดแว่นตากันเลยครับทางตอนนั้แม่นช่วงนี้ฝนตกเด้อจ้าฝนตกช่วงนี้รังดื้อกำลังชนกโนุมิงกะขอบคุณป้าหักทางเยอรมันลายๆเด้อขอให้ป้ามีสุขภาพแข็งแรงเด้อใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหมไปเอาไหมรองดื้อเลยไปไปไป Để không nữa, mà lên luôn mà lên, áo sẽ bên nặng gì nào luôn, hà nội non mà bừng xe pha, mà sư ngắm ngắm hà mà này. đâu này ha à, bưng xuân ngầm đây xây lúc xi cho đây ô chạy đẹp mượn lời chạy à, đẹp mượn lời áo tắc xong này hello, bò xe cam nè bơi áo xuân này là cái xuất cam thằng thương này bò nhẹ bò <laughs> Ờ, tên hàng đèn ngam này áo sút tên tên nương để xì đẹp ngam nó xì tao ngam thôi tao tầm năm mươi ngam đi ờ đắt sút ได้แล้วปาชะไะชอาชีสมบัยลยชิสาพันพอาะก่าจะได้พากันกลับเลยเด้อพี่น้<ห>นองพีา<ห>น,น้องนนอน มาชื่อเสียงจากการชื่อของเล่นเป็นแน่นรุดตอนนี้ก็นอนก็นอนก็นนกนเริ่มองอแงแล้วเริ่มอยากนอนเลยขอขอบคุณป้าหักทางเยอรมันลห,ลหลายๆเด้อขอบคุณป้าหลายๆเด้อขอบคุณป้าหลายๆเด้อจ้าเป็นเกียรติับเราเนาะช่วยเรืตอ,อรตลอดช่วยเรือตลอดเลยขอบคุณป้าหลายๆขอให้ป้ายอ,ยอยู่ยดีไม่แห้งเด้อความเจียรจะได้ความภัยังมีปรารถนาเช่นได้คอให้ไดรชิงนั้นเด้อป้าเด้อ ดิมีแห้งทั้งป้าละกาพี่ตาจ้าดินีมีแห้งหนุ่ยังมันคนยื่นทั้งสองคนนะเดี๋ยวบากรุงกับสาม,มีกับใชที่ผ้ากันกับก่อนนอนก็นอนก็เริ่มยังนอนพี่นอ้นองคลิปใหม่ภาพาใหม่พอกันใหม่ออเด้๋ยว่ปนองเด้อสบายดี